ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน หนึ่ง ซามูเอลบทที่ สิบหก ข้อ เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอก หรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า แม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์ หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง หรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้น จะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงยอมให้เราอวยพรเจ้าด้วยพระคุณและสันติสุขของเรา ลูกเอ๋ย จงเปิดความคิดและจิตใจของเจ้า เพื่อรับสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ให้แก่เจ้า จงอย่าละอายในความว่างเปล่าของเจ้าเลย เพราะในความว่างเปล่านั้น เจ้าจะได้รับการเติมเต็มด้วยสันติสุขของเรา เป็นเรื่องง่ายที่เจ้าจะตกแต่งร่างกายภายนอก ราวกับว่าเจ้ามีพร้อมทุกอย่าง หมดแล้วทุกสิ่ง การทำเช่นนี้อาจหลอกมนุษย์ส่วนใหญ่ได้ แต่เรามองดูที่จิตใจ และเห็นส่วนที่ลึกที่สุดของตัวตนของเจ้า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเจ้าเป็นความสัมพันธ์ซึ่งไม่ต้องการการเสแสร้งใดๆเลย จงชื่นชมยินดีและสุขใจที่เราเข้าใจตัวตนของเจ้าอย่างแท้จริง จงทูลเราถึงการดิ้นรนต่อสู้และความบกพร่องทั้งสิ้นของเจ้า แล้วเราจะค่อยๆเปลี่ยนความอ่อนแอของเจ้าให้กลายเป็นความเข้มแข็งทีละเล็กทีละน้อย ลูกเอ๋ยจงจำไว้ว่าการอยู่ใต้ร่มพระคุณของเราก็เพียงพอสำหรับเจ้าแล้ว และไม่มีสิ่งใดที่เจ้าได้ทำหรือไม่ได้ทำจะสามารถทำให้เจ้าขาดจากความรักและการสถิตอยู่ด้วยของเราได้เลย อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง